เคยรู้สึกไหมคะว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับร้าน Legend Shop ปัญหาของหนูก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของหนูเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน Legend Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้นะฮะเราก็จะมาพูดถึงคลาส 3 ของอาชีพพ่อค้า หรือที่เรียกว่า mechanic นั่นเองนะครับผมว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้เก่งขึ้นบ้าง แล้วมันน่าเล่นน่าสนใจขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูทุกสกิลเลยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องทราบก่อนนะว่า mechanic เนี่ยก็จะได้รับไอเทมใหม่เป็นตัวนี้มาที่เราจะต้องใช้ควบคู่กับสกิลคลาส 3 นั่นก็คือถังน้ำมันนั่นเองนะครับถังน้ำมันก็สามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะฮะก็ใช้ในการยิงกระสุนอะไรพวกนี้ต่างๆนั่นเองนะครับโอเคครับเรามาพูดถึงเรื่องของสกิลกันเลยดีกว่าครับว่า mechanic เนี่ยมีสกิลอะไรที่โดดเด่นขึ้นมาบ้างนะฮะแต่ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะว่าคลิปที่เอามาตรงนี้เนี่ยมาจากช่องของคุณ ATM ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าช่องนี้เนี่ยเป็นช่องที่เล่น mechanic เป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถไปติดตามกันได้ครับมี live stream มีคลิปมีต่างๆอะไรให้ดูนะแอนิเมชันรายละเอียดเกี่ยวกับอาชีพหุ่นยนต์อาชีพ mechanic เนี่ยคือช่องนี้เขาจะค่อนข้างแน่นมากนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ข้างล่างนะครับโอเคสกิลแรกกันเลยนะฮะสกิลแรกคือสกิล Madokia License นะครับหรือว่าสกิลที่หลายๆคนเรียกว่าขี่หุ่นยนต์นั่นแหละฮะก็คือเมื่อใช้แล้วเนี่ยเราจะสามารถขี่หุ่นยนต์ได้นะครับเป็นเวลา 120 วินาทีนั่นเองนะฮะแล้วก็สามารถใช้สกิลต่างๆเกี่ยวกับหุ่นยนต์ได้นะฮะแต่มันจะทำให้ move speed เนี่ยของตัวเองลดลงนะครับสูงสุดถึง 22% นะครับแต่ก็มีโอกาสสูงสุด 20% ที่จะทำให้การโจมตีปกติเนี่ยมี damage เป็นแบบ 2 เท่านะครับผมก็เรียกได้ว่าขี่หุ่นข้อเสียคือเดินช้าลงครับแต่มีโอกาสที่จะทำการโจมตีปกติแล้ว damage เบิ้ลคูณ 2 ครับอันนี้คือข้อดีของเขานั่นเองนะฮะแล้วก็ใช้สกิลต่างๆได้ด้วยนะฮะสังเกตนะฮะในคลิปของคุณ ATM ตอนนี้นะฮะเห็นไหมฮะว่าสกิลต่างๆเนี่ยที่เป็นรูปไอคอนต่างๆเนี่ยคือใช้ไม่ได้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้ขี่หุ่นนั่นเองครับแต่ว่าถ้าเกิดขี่หุ่นแล้วเนี่ยมันจะสามารถใช้ได้ฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะ เห็นไหมว่าทุกสกิลที่เป็นของหุ่นยนต์เนี่ยมันจะ activate ขึ้นมาเป็นสีๆแบบนี้เลยนะฮะและอันนี้ก็คือหน้าตาของหุ่นยนต์นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเฟี้ยวฟ้าวมากนะแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบหุ่นยนต์แบบนี้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าอนาคตเนี่ยมันก็จะมี skin มี รูปลักษณ์ภายนอกอะไรที่เปลี่ยนไปของหุ่นได้นั่นเองครับก็เรียกได้ว่าสามารถเป็นสายแฟชั่นได้เหมือนกันนะสำหรับคนที่เล่นสายหุ่นยนต์นะครับผมสกิลต่อมานะครับคือสกิล Knuckle Boost นั่นเองนะครับผมสกิลนี้ก็เป็นสกิลโจมตีเหมือนกันนะครับก็คือเมื่อขี่หุ่นจะสามารถยิงหมัดออกไปสร้างความเสียหายเนี่ยสูงสุด 450% นะฮะนอกจากนี้เนี่ยสกิลนี้ก็สามารถติด Critical ได้นะฮะและทุกครั้งที่ติด Critical เนี่ยก็จะลด cooldown ของสกิลนี้ลงไป 1 วินั่นเองนะครับมี cooldown แปรผันอยู่ที่ 40 วิฮะแล้วก็ cooldown คงที่อยู่ที่ 8 วิก็เรียกได้ว่าถ้าสมมุติยิงหมัดป้างแล้วติด cri cooldown ก็จะลดลดลดทีละ 1 วิ 1 วินั่นเองนะฮะแอนิเมชันสกิลก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นการยิงหมัดออกไปแบบนี้นะครับปึ้มเห็นไหมฮะแล้วก็สร้างความเสียหายไปเป็นแบบฮิตเดียวเท่านั้นเองนะแต่ damage ก็จะแรงมากๆเลยฮะ 450% นะครับผมสกิลต่อมานะครับคือสกิล Side Slice นั่นเองครับสกิลนี้เนี่ยก็จะเป็นการพุ่งไปยังทิศทางที่เรากำหนดเองนะฮะในระยะ 10 เมตรครับผมแล้วก็จะสร้างความเสียหายแบบไร้ธาตุนะครับสูงสุดอยู่ที่ 750% นะครับแล้วก็มีระยะของการทำ damage เนี่ยอยู่ที่ 3 เมตรนั่นเองนะครับ cooldown คงที่จะอยู่ 12 วินาทีครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่สามารถหนีได้เข้าได้ออกได้นะครับนี่พุ่งไปเลยแล้วก็สร้างความเสียหายแบบนี้ฮะนะถ้าเกิดในระยะ 3 เมตรเนี่ยมีตัวอื่นตัวอื่นก็จะโดน damage ด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ทำให้ตัวพ่อค้าเนี่ยมี movement ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับสกิลต่อจากทาง Side Slice นะครับก็จะเป็นสกิล Self Destruction นั่นเองนะฮะสกิลนี้เนี่ยมันจะทิ้งหุ่นไว้ในจุดที่เรายืนนะครับแล้วตัวเราเนี่ยจะพุ่งไปด้านหน้า 4 เมตรตามที่เรากำหนดเลยนะฮะหลังจากนั้นเนี่ย2วินาทีหุ่นที่เราทิ้งไว้เนี่ยมันจะทำการระเบิดออกมานะสร้างความเสียหายเป็นธาตุไฟนะครับสูงสุด 15% จากเลือดนะครับผมในระยะ 6 เมตรนั่นเองนะแต่สกิลนี้ไม่สามารถใช้กับพวก mini boss หรือว่า MVP ได้นะครับแล้วจะทำให้ไม่สามารถขี่หุ่นได้อีกเป็นเวลา 36 วินาทีนั่นเองนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่ damage รุนแรงแล้วก็น่าจะใช้ประโยชน์ได้มากๆในพวก Guild War นะครับเพราะว่ามันลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 15% ของเลือดในระยะ 6 เมตร แล้วแบบโดนเป็นกลุ่มนั่นเองนะก็ถือว่าดีเหมือนกันแรงเหมือนกันแต่ข้อเสียคือเราจะไม่สามารถขี่หุ่นได้อีกประมาณเกือบครึ่งทีนะ36 วินะครับก็ อาจจะต้องเล่นสกิลอื่นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูแอนิเมชันนิดนึงครับนี่ฮะฟึบเห็นไหมฮะว่าตัวเราเนี่ยจะพุ่งไปด้านหน้าครับแล้วก็ทิ้งหุ่นไว้ที่ด้านหลังครับแล้วก็หลังจากนั้น2วิหุ่นก็จะทำการระเบิดตุ้มแบบนี้ฮะอันนี้เนี่ยไม่ได้มีผลกับบอสนะฮะก็เอาไว้ใช้กับสู้กับคนหรือว่าสู้กับมอนแต่สู้กับมอนอาจจะไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับเพราะว่ามันลดเลือด 15% นะเอาไว้ตีพวกตัวพระหรือตัวไนโลอะไรอย่างนี้น่าจะดีกว่านั่นเองนะฮะสกิลต่อมานะครับคือสกิล Vulcan Cannon นั่นเองนะฮะสกิลนี้เนี่ยมันจะให้เราสร้างความเสียหายในพื้นที่ที่เรากำหนดนะฮะ6 ครั้งนะในระยะ 4 เมตรนะฮะวงกลม 4 เมตร แล้วก็มีระยะเวลาที่ยิงเนี่ย3 วิครับผมซึ่งตรงเนี้ยเราจะต้อง channeling หรือว่าเราจะต้องยืนนิ่งๆนั่นเองครับผมแต่ละครั้งจะสร้างความเสียหายธาตุไฟสูงสุด 150% นะฮะแต่ว่ามอนขนาดเล็กกับขนาดกลางนะถ้าโดนสกิลนี้จะโดนความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 20% นั่นเองนะครับก็ cooldown แปรผันอยู่ที่ 40 วิฮะแล้วก็ cooldown คงที่อยู่ที่ 6 วินาทีอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันจากช่อง ATM เหมือนเดิมนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะนี่ครับ ฟึบเนี่ยตัวเราจะต้องยืนนิ่งๆครับแล้วก็สร้างความเสียหายในพื้นที่ที่กำหนดแบบนี้เลยนะฮะก็ข้อเสียอาจจะเป็นที่ว่าเราต้องยืนนิ่งๆอ่ะอาจจะเป็นเป้านิ่งได้เลยนะครับเวลาที่ไล่สกิลนี้อยู่นะครับแต่ว่าข้อดีคือจริงๆก็เอาไปฟาร์มพวกขนาดเล็กขนาดกลางเนี่ยที่มันยืนเป็นกองๆเนี่ยน่าจะเคลียร์ได้ง่ายมากๆเพราะว่ามันทำความเสียหายได้แรงนะครับอ่ะก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูแล้วกันนะฮะสกิลต่อมานะครับคือสกิล Arm Cannon นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นสกิลต่อจาก Vulcan Cannon นั่นเองนะสกิลนี้นะครับก็คือจะยิงกระสุนครับสร้างความเสียหายธาตุไฟสูงสุด 300% นั่นเองนะฮะตัวหุ่นเนี่ยจะสามารถเก็บกระสุนได้ 5 นัดนั่นเองนะ5 ลูกนะครับแต่ว่ากระสุนเลขคี่นะฮะแต่ละลูกอ่ะจะเพิ่มความเสียหาย 20% นะฮะงงไหมฮะถ้าเพื่อนๆสังเกตแอนิเมชันนะฮะในจอของคุณ ATM เนี่ยเห็นไหมครับว่าตัวสกิล Arm Cannon เนี่ยฮะมันจะมีเลข 5 stack อยู่ตรงนี้นั่นเองนะฮะนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่ตรงนี้เป็นเลขคี่อ่ะแล้วเรายิงออกไปอ่ะ damage อ่ะมันจะเพิ่มขึ้น 20% จากปกตินะครับcooldown แปรผันก็จะอยู่ที่ 40 วิฮะ cooldown คงที่อยู่ที่ 6 วินั่นเองนะแต่ว่าถ้ามีกระสุนแบบนี้ก็คือสามารถที่จะยิงต่อเนื่องได้ครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงฮะปุ๊บนี่นะฮะยิงปั๊บดอกแรกเห็นไหมฮะว่าประมาณ 13 นะผมไม่เห็นเลขข้างหลังนะฮะแล้วก็ดอกต่อมาครับปุ๊บเห็นไหมฮะว่าเหลือแค่ 11 เท่านั้นนะครับประมาณนี้ครับก็เนี่ยมันก็จะ stack ไปแบบนี้ครับสามารถที่จะยิงได้ทั้งหมด 5 นัดนั่นเองนะครับอันนี้คือสกิล Arm Cannon ฮะ อ่ะต่อมานะฮะเรามาพูดถึงสกิล Passive กันบ้างครับเพราะว่าเราพูดถึงสกิล Active กันมาเยอะแล้วนะสกิล Passive อันแรกคือ Neutral Barrier นะครับสกิลนี้เนี่ยก็คือเมื่อเราขี่หุ่นนะครับความเสียหายที่เราสร้างต่อศัตรูนะครับ 30% สูงสุดนะฮะและความเสียหายที่เราได้รับจากศัตรูสูงสุด 30% เนี่ยมันจะเอา2อันเนี้ยมาถูกเก็บรวมเป็นพลังงานสูงสุด 20% จาก Max HP ของเรานะฮะซึ่งพลังงานตรงนี้ที่เก็บไว้นะครับเมื่อ HP ของเราต่ำกว่า 30% นะฮะมันจะเอาพลังงานที่เราเก็บไว้เนี่ยมาสร้างเป็น barrier ให้เรา 10 วินั่นเองนะฮะซึ่งผลของสกิล barrier เนี้ยมันจะเกิดขึ้นทุกๆ 24 วินาทีนั่นเองนะฮะก็หมายความว่าถ้าพ่อค้าหรือหุ่นจะตายเนี่ยมันก็จะมีเกราะให้นั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสกิลที่ทำให้ถึกแล้วก็เอาตัวรอดได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ พูดถึงสายตีของพ่อค้าบ้างครับสำหรับพ่อค้าสายตีนะฮะก็จะมีสกิล Lava Eruption นะครับผมซึ่งเป็นสกิล passive นั่นเองครับการโจมตีปกติของเขาเนี่ยมีโอกาส 1.5% นะฮะที่จะทำให้ออกสกิล Lava Eruption นะฮะซึ่งตัวนี้มันจะสร้างความเสียหายเป็นธาตุไฟสูงสุด 200% นั่นเองนะฮะแล้วก็การโจมตีปกตินะครับก็จะมีโอกาสติด cri 1.5% ด้วยนะครับสำหรับสกิลนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่สร้างมาให้สายตีธรรมดานั่นแหละนะครับผมก็น่าจะทำให้สร้างความเสียหายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อจากสกิลลาวานะฮะก็จะมีสกิล Savage Fury นะฮะซึ่งเป็นสกิล passive ของสายตีอีกแล้วนะครับก็ทุกครั้งนะฮะที่ตัวพ่อค้าหรือ mechanic เนี่ยโจมตีติด Critical นะครับจะได้รับผล stack ของ Savage Fury 1 ขั้นนั่นเองนะฮะแต่ละขั้นเนี่ยมันจะเพิ่ม P Attack นะครับ 1.5% นะฮะแล้วก็ Attack Speed สูงสุด 15% นะครับผมเป็นเวลา 3 วินาที แล้วก็สามารถ stack ทับกันได้ทั้งหมด 6 ขั้นนั่นเองนะฮะก็ Attack ก็จะขึ้นเยอะ Attack Speed ก็จะขึ้นเยอะนะเป็น Passive สำหรับสายตีเลยนะฮะและถ้าเกิดว่าเรา stack ครบ 6 ขั้นแล้วนะฮะคือแบบตีติด cri ตลอดจน stack 6 ขั้นเนี่ยมันจะได้รับการดูดเลือดเพิ่มอีก 15% เป็นเวลา 6 วินั่นเองนะฮะแต่ว่าผลของดูดเลือดเนี่ยก็จะมี cooldown อยู่ที่ 24 วินั่นเองนะฮะก็คือหลังจาก 6 วิก็ต้องรอไปอีก 18 วิอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่าเป็น passive ที่ buff สายตีปกติของพ่อค้าเลยนะฮะต่อมานะครับคือสกิล Zeny Machine นั่นเองครับสกิลนี้เนี่ยก็คือเมื่อเรากดใช้แล้วเนี่ยมันจะติดตั้งป้อมเงินนะฮะไว้ในพื้นที่ที่เรายืนเลยนะฮะแล้วก็สร้างความเสียหายแบบไร้ธาตุทุกๆ 0.5 วินะฮะแต่ละวิเนี่ยสร้างความเสียหายสูงสุด 100% นั่นเองนะครับในระยะ 6 เมตรด้วยนะฮะเป็นเวลา 18 วิเลย คือตั้งครั้งหนึ่งยืน 18 วิเลยนะฮะและการติดตั้งป้อมเนี่ยก็จะต้องใช้เงินเซนี 3,000 เซนีนะครับแล้วก็สามารถติดตั้งป้อมได้แบบสูงสุด 3 ป้อมเลยนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าตั้งเป็นป้อมดักไว้ได้เลยนะ cooldown แปรผันเนี่ยอยู่ที่ 40 วิครับ cooldown คงที่อยู่ที่ 6 วินาทีนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าแอนิเมชันเป็นยังไงนะฮะนี่ครับฟึบกดวางปั๊บนี่เห็นไหมมันก็จะทำการยิงไประยะก็ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะวางได้สูงสุดในคราวเดียวเนี่ยก็คือ 3 อันนะครับคือหมายถึงว่า cooldown ครบเนี่ยเห็นไหมวางปุ๊บอันแรกก็จะไม่ได้หายไปนะเนี่ย มีอัน 1 อัน2นะฮะแล้วก็สามารถวางอัน 3 ต่อได้เลยนะครับแต่ถ้าเวลาหมด 18 วิมันก็จะหายไปนั่นเองครับเนี่ยก็จะสร้างความเสียหายแบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสกิลที่ผมว่าใช้ฟาร์มได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมันแรงจริงๆเนี่ยก็เอาไปเล่นใน Guild War หรือว่าเอาไปตั้งป้อมใน KVM หรือมหาเทพอะไรเงี้ยก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับแน่นอนครับว่าเมื่อมีสกิลเกี่ยวกับการใช้เงินหรืออะไรต่างๆนะฮะก็จะมี passive มาเสริมพวก damage สกิลเงินอะไรพวกนี้นะครับก็คือจะเป็นสกิลรัวนะฮะเมื่อใช้สกิลต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น Demoknight Zeny Storm หรืออะไรพวกนี้ที่เป็นสกิลเงินเนี่ยครับก็จะลด Final Def นะฮะแล้วก็ Move Speed ของเป้าหมาย 5% เป็นเวลา 6 วินะครับ แล้วก็สามารถทับซ้อนกันได้สูงสุด 6 ขั้นนั่นเองนะฮะ โอ้โห เรียกได้ว่า โกงนะฮะ ส่วนตัวผมมองว่าโกง เพราะปกติ Zeni Storm ก็เหมือนกับจะ slow อยู่แล้วถูกไหมฮะ แล้วโดน passive ตัวนี้เข้าไปก็ยิ่งหนืดยิ่งวิ่งยากเข้าไปใหญ่แถมยังตัวบางด้วยครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง passive ที่น่าสนใจมากๆของทาง Mechanic เลยนะครับ ต่อมานะครับคือสกิล Axe Boomerang นั่นเองครับ สกิลนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องขี่หุ่นยนต์นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ได้นะฮะ ก็คือมันจะเป็นการโยนขวานนะฮะไปในทิศทางที่เรากำหนดเลยนะ แล้วก็สร้างความเสียหายเนี่ยสูงสุด 360% ครับ แต่เท่านั้นไม่พอเนี่ยพอเราโยนไปเนี่ยมันจะบินกลับมาในทิศทางเดิมนะครับ ก็สร้างความเสียหายอีกรอบหนึ่ง 360% เป็นทั้งหมด 720% ครับ หากเป้าหมายโดนทั้งขาไปและขากลับนั่นเองนะครับ cooldown แปรผันก็จะอยู่ที่ 40 วินะ cooldown คงที่อยู่ที่ 9 วินะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันกันนิดนึงครับว่าเป็นยังไงนะฮะ นี่ครับ ฟึบโยนไปแล้วก็โยนกลับเห็นไหมฮะว่า damage มันจะโดน 2 ดอก ขาไปขากลับประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นผลของสกิล Axe Boomerang ครับ แน่นอนครับ คือสกิล Axe Boomerang มาสกิลเดียวมันคงไม่พอนะฮะ ก็มี Passive ที่เพิ่มมาเป็นสกิล Power Swing นะครับ ก็จะเพิ่มความเสียหายของตัวสกิล Axe Boomerang โดยตรงเลยนะฮะ สูงสุดอยู่ที่ 60% นะฮะ แล้วเท่านั้นไม่พอนะ ก็จะลด Move Speed ของเป้าหมายที่โดนด้วยนะฮะ สูงสุด 30%เป็นเวลา 2 วินาทีนั่นเองนะ ก็เรียกได้ว่าทั้งแรงแล้วก็ทั้งปั่นป่วนศัตรูก็คือเหมือนกับโดนแล้วติด slow พอจะวิ่งออกอาจจะวิ่งออกไม่ทันขวานบินกลับมาก่อนแล้วโดน damage อีกทีหนึ่งประมาณนั้นครับ อันนี้ก็จะเป็น Passive Power Swing นั่นเองนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือสกิลทั้งหมดของ Mechanic นั่นเองนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเก่งขึ้นมากๆ โดยเฉพาะความแรงต่างๆที่เพิ่มขึ้นมาของตัว Mechanic เนี่ยเรียกได้ว่าเยอะมาก แล้วมีสกิลให้เล่นหลากหลายมากขึ้นนะฮะ แล้วก็เงื่อนไขการเล่นก็ดูจะเล่นยากขึ้นนะฮะ เพราะว่ามีทั้งต้องขี่หุ่น เดี๋ยวใช้สกิลนี้แล้วจะขี่หุ่นไม่ได้ หรือว่าต้องใช้เงินต้องใช้ถังน้ำมันอะไรต่างๆนะ ซึ่งมันก็จะเยอะแยะมากมายนะฮะ แต่ที่เด่นๆโดยเฉพาะนะฮะก็คือเรื่องของการ slow เนี่ยหนักหน่วงมากๆครับ กับเรื่องของ damage ที่เพิ่มขึ้นมาแบบรุนแรงมากๆนะ มีทั้งสายตีสายคิอะไรได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณนะคลิปจากทางช่อง ATM Channel นะครับ ก็สามารถไปติดตามกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างด้วยครับ จริงๆ อยากให้ไปติดตามมากๆเลยครับ เพราะว่าช่องนี้เขาเล่น mechanic เป็นหลักนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นแอนิเมชันแบบเฮ้ย ถ้าสมมุติว่าเราขี่หุ่นยนต์แล้วเราแบบขึ้นรถเข็นใช้สกิลเก่าๆได้ไหมเนี่ย ก็สามารถไปดูในช่องนี้ได้เลยนะครับอาจจะได้ไปติดตามอะไรกันเยอะๆสำหรับ FC สายหุ่นนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมเข้ามาศึกษาข้อมูลของอาชีพ mechanic นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ